สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับทีมงานทนายกฤษดานะครับจะพามาพบกับหัวข้อการฟ้องหย่าฝ่ายเดียวเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่นะครับแล้วก็มีวิธีการยังไง ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยหลายๆท่านก็จะสงสัยกันนะครับว่าการฟ้องหย่าเนี่ยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มาศาลอีกฝ่ายหนึ่งไม่มาสู้คดีนะครับหรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ต้องการให้ผลคำพิพากษาเนี่ยมันออกมาให้หย่ากันเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมนะครับและมีวิธีการยังไงบ้างซึ่ง เดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันก่อนว่าปกติแล้วนะครับการว่าทำไมเราจะต้องฟ้องหย่านะครับหลายๆคู่เนี่ยยื้อความสัมพันธ์กันนะครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยครอบครัวเนี่ยมันช้ำนะครับแตกหักแล้วก็ร้าวรานนะครับแต่นี้เราจะมีวิธีการยังไงนะครับที่จะ ฟ้องหย่านะครับแล้วก็เหตุผลว่าทำไมจะต้องมีการฟ้องหย่ากันขึ้นมานะครับปกติแล้วนะครับครอบครัวถ้าจะมีปัญหานะครับทนายกฤษดาเคย ดูจากงานวิจัยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีปัญหาด้านการเงินนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งนอกใจนะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ให้ความช่วยเหลือหรืออุปการะเลี้ยงดูระหว่างกันตามสมควรนะครับ ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตคู่ส่วนใหญ่แล้วก็จะตัดสินใจมาฟ้องหย่านะครับแต่หากจะฟ้องหย่าได้เนี่ยการกระทำทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเข้าเหตุหรือเข้าลักษณะของการหย่าที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดไว้ซึ่งถ้าไม่เข้าเหตุศาลก็จะไม่สามารถพิพากษาให้หย่าได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยคู่กรณีทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ฟ้องคดีเนี่ยก็มีความประสงค์ที่จะยุติความสัมพันธ์ในเรื่องดังกล่าวนะครับส่วนใหญ่ก็จึงจะฟ้องหย่านะครับตอนนี้ ถ้าจะฟ้องหย่าฝ่ายเดียวได้เนี่ยทนายกฤษดาขอสรุปให้เป็นหลักๆว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มาศาล ไม่มาปรากฏตัวในศาลเลยนะครับศาลสามารถตัดสินให้หย่าได้แล้วเราก็สามารถนำคำพิพากษาของศาลเนี่ย ไปจดทะเบียนหย่าแทนการแสดงเจตนาของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับ2อีกฝ่ายหนึ่งไม่สู้คดีนะครับบางทีการได้รับหมายศาลแล้วแต่ไม่ประสงค์ที่จะสู้คดีก็คือให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปดำเนินการหย่าตามคำพิพากษาได้เลยก็3เนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็คือประสงค์ที่จะหย่าร้างก็คือสรุปแล้วเนี่ยการฟ้องหย่าฝ่ายเดียวเนี่ยสามารถทำได้นะครับแต่ว่าจะจบด้วยเงื่อนไขหรือขั้นตอนใดเนี่ยก็ต้องว่ากันไปแล้วแต่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่มาศาลอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สู้คดีนะครับหรืออีกฝ่ายหนึ่งต้องการหย่าร้างเนี่ยก็คือสามารถดำเนินการได้ฟ้องหย่าฝ่ายเดียวได้เราไปคนเดียวได้สามีหรือภรรยาเราอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องมาได้นะครับผม ตอนนี้กระบวนการหรือขั้นตอนนะครับงั้นก็เริ่มตั้งแต่ท่านเนี่ยมาปรึกษาทนายกฤษดานะครับทนายกฤษดาก็จะสอบข้อเท็จจริงนะครับว่าเหตุของท่านเนี่ยมีเหตุหย่าร้างเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะใช้ช่องทางหรือกระบวนการในการดำเนินคดีที่ศาลยังไงนะครับทนายก็เมื่อรวบรวมสอบถามข้อเท็จจริงเสร็จปุ๊บทนายก็จะทำมาเป็นคำฟ้องนะครับให้ท่านเนี่ยตรวจสอบดูหลังจากท่านที่ท่านตรวจสอบดูแล้วเห็นว่าถูกต้องหรืออยากปรับปรุงแก้ไขยังไง ก็จะเข้าสู่กระบวนการของการประชุมคดีนะครับ ก็จะปรับปรุงแก้ไขในส่วนของคำฟ้องนะครับ เพื่อที่จะได้ไปดำเนินการยื่นฟ้องในโอกาสต่อไปนะครับ หลังจากยื่นฟ้องแล้วเนี่ยทุกคดีของคดีครอบครัวเนี่ยตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาคดีครอบครัวเนี่ย เขากำหนดให้ทุกคดีของคดีครอบครัวเนี่ยจะต้องมีการไกล่เกลี่ยกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะตกลงกันได้ค่อนข้างมากนะครับ ตอนนี้ถ้าไกล่เกลี่ยกันเสร็จแล้วปุ๊บถ้าคุยกันไม่ได้จะต้องทำยังไงต่อก็จะไปสู่ในกระบวนการของการสืบพยานนะครับ ว่าข้อตัดสินหรือคำกล่าวอ้างเนี่ยเป็นจริงตามที่โจทก์ฟ้องไหมหรือจำเลยให้การไหมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นจริงตามที่โจทก์ฟ้องหรือจำเลยให้การเนี่ยก็ศาลก็จะมีคำพิพากษา แล้วจะเข้าสู่กระบวนการของการอุทธรณ์หรือฎีกานะครับ ตอนนี้เราก็ไปดูในส่วนที่ว่า ปกติแล้วเนี่ยการฟ้องหย่าฝ่ายเดียวหรือการฟ้องหย่าเนี่ยมันจะสำเร็จไหม คดีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามสถิติคดีของศาลในประเทศไทยนะครับ คดีครอบครัวเนี่ยเป็นคดีที่สามารถตกลงกันได้มากกว่า 80% ขึ้นไปนะครับ แล้วบางอย่างบางครั้งเนี่ย เมื่อมีผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่เกี่ยวข้องมาไม่ว่าจะเป็นทนายโจทก์ทนายจำเลยนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาที่ครอบครัวหรือบุคคลสองคนเนี่ยมีอยู่ได้นะครับ โดยที่มีผู้มีประสบการณ์ทั้งตัวทนายความนะครับ ทั้งตัวโจทก์หรือจำเลยนะครับ ผู้ไกล่เกลี่ยหรือท่านศาลผู้พิพากษาเนี่ยเข้ามาแก้ไขในเรื่องดังกล่าวทำให้ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลของคู่สามีภรรยาเนี่ยยุติลงไปได้นะครับ ก็สรุปนะครับก็คือทนายกฤษดาบอกว่าฟ้องหย่าฝ่ายเดียวเนี่ยสามารถทำได้นะครับ หากต้องการฟ้องหย่าก็สามารถปรึกษาทีมงานทนายกฤษดาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทนายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ